อืม อืมอืม
อือหือ
อ่าอ่า
เปิดเลยเปิดเลยค่ะฮะ
อาหารได้แล้วครับ
อืม
ก่อนจะเริ่มทาน
เอ๊ะ
ดูนั่นสิครับ
อืม
ขอบคุณนะครับ อืม อืมชอบดีนะครับ
หืมไม่เห็นมีอะไรเลย
ทานให้อร่อยนะครับ
หืมแปลกแฮะ อ่า อาม
เออเดี๋ยว
งำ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 
โอ้โอ้
อืม
เออ
เออเออ เออเออเออ เออ
ลิซ่าหายใจเร็วหายใจได้ไหมเออ
เออ
เออเออ
มันแย่ไหมคะหมอ
ก็ไม่ค่อยดีเลยล่ะครับ
โอ้ เราต้องทำยังไงบ้าง้คะ
โอ
อ๋อ
เออ เราจะพามันออกแค่นั้นเองครับ
ฮะผ่าออกเหรอไม่นะมีทางอื่นอีกไหมคะ
อืม ขอละครับ อ่า ยังมีอีกทางนึงครับ เราจะย่อส่วนแฟนของคุณจากนั้นคุณก็กลืนเขาเข้าไป จากนั้นก็ให้เขาเอาแหวนออกมาตามนี้นะครับ ได้ครับแน่นอนขอบคุณครับ
ได้ค่ะแน่นอนขอบคุณค่ะ อา อา
ใกล้พร้อมแล้ว โอ้ ขั้นแรกเสร็จสิ้น ฮ่าฮ่า มานี่เลยขึ้นมาครับ การผจญภัยของคุณกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว
อ้อ อา อา
ว้าวในนี้เปียกนิดหน่อยแฮะ โอ้โอ้ยโอ้
เขากำลังลงไปแล้ว
อืมอ้ำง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 ำเออ เออ เออโอ้
โอ้โอฉันไม่ชอบเลยอ่ะ
อี
ฮะฉันอยากกินเบอร์เกอร์นั่นจัง
อี อี
อืมแต่ก็นะทำไมไม่กินล่ะเฮ้
เฮ้ยเป็นที่ที่น่ากลัวจังเลย ทำไมฉันไม่เห็นแหวนเลยล่ะเนี่ย อืม
สวัสด
ฮะ
ี
เอออย่าทำอะไรผมเลยนะเออเออ เออ
อ่าไม่ต้องตกใจนายมาช่วยพวกเราใช่ไหมล่ะ
อืมฉันหิวอ่ะ ขอฉันนะ และนี่ของคุณ
ฮะ
โอ้โอ
เออเออเออปี
เฮ้
แม่น้ำและทะเลสาบของพวกเรากำลังจะแห้งทั้งหมดก็เป็นเพราะว่ามันนั่นไง
ช่วยเราด้วยได้
ช่วยพวกเราด้วยได้โปรด
เออไม่ต้องห่วง ฮ่าฮ่า
ไม่เอานะ หืม งำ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 
อืออืออือเออ
โอ้โห
บายโชคดีนะ
ขอบคุณที่ช่วยพวกเรานะ
ขอบคุณที่ช่วยเรานะมาเยี่ยมกันบ้างล่ะ
มาเยี่ยมกันบ้างล่ะ
ฮ่าฮ่า ฮะอุ๊บโอ้เกือบไปแล้ว เอ่อเกือบถึงแล้วอืออือ
ฮะ อ้า
อ่าภารกิจสำเร็จ ฮะ ว้าย
เออ เออ
ดูนี่สิคะ มันสวยงามมากฉันดีใจจัง เย้เย้เย้
อืมฮะ
ฮ่าฮ่านี่เป็นไอเดียที่เยี่ยมมากไปกันเถอะ
อืม
ฮะเซลฟี่ในป่าทีน่าต้องอิจฉาแน่เลย
อืม เออเออ
โอ้ว้าว
เออ
ฉันต้องถ่ายรูปตรงนี้
เออ
พีโร่
เออเอ้ย มันต้องรีบขนาดนั้นเลยเหรอ
มานี่
อืม
ถ่ายรูปให้หน่อยฉันดูสวยไหม
เออแน่นอนที่รัก
ท่านี้กับท่านี้แล้วก็ท่านี้ ว้าวฉันจะดังในอินสตาแกรมแล้ว เย้ อ้า เอิมเอออย่าพีโร่
อืม
โอ้ไม่
เออ
ฟังคำของข้า ยอมรับการลงทันซะ เฮ้ย
เออดูเขาสิเออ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 
แหมเขาน่ารักจัง
เออ
ต้องการอะไรจากพวกเรา
พวกเจ้าต้องซ่อมแซมความเสียหายที่เจ้าทำ
พวกเราไม่ทำให้หรอกเออ
อาชิวพวกเจ้าต้องช่วยพวกเรา
ฮะ
อุ๊ยฮะข้าสั่งแล้วพวกเจ้าต้องทำตาม เข้าใจไหม เฮ้ย
อืม
เฮ้ยทำไมเราต้องทำด้วยเนี่ยโอ้ดูสิ
เออ เออ เออโอ้ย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 เออฮะนั่นโทรศัพท์เธอนี่นะ
พีโร่ดูนั่นสิ
อ่าเรารอดแล้ว
หือ
ฮะ
มันอยู่ไหน
อื
หืม
มฉันจัดการเอง
พิโรอย่า
ฮึบ
ระวังด้วยนะ
ฮึบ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 
เออเหอ ว่าไงหืม ว้า
อืม เอ่อ ลิซ่าเออ
เออช่วยด้วย
เออ เออ เอ้ย
อ้า โอ้ยโอ้ยหืม โอ้โอ้ โอ้ไม่อย่าอย่ากินฉันได้โปรดอ้า หืม แหมเธอน่ารักนี่
เออ เออเออไงเออเออ โอ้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  เฮ้ยเดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกเออเอ้ยเออ โอ้ยโอ้ยให้ฉันช่วยนะ เอาละ ฮ่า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 
เราเกือบถึงแล้ว โอ้จังหวะดีจริงตีมือหน่อย
ฮ่า พร้อมนะ
เอาเลย
ฮึบ ฮ่าฮ่าเย
ฮ่าฮ่าเย้
่
อย่างที่เราต้องใช้เลย
เจ๋ง เจ้าหนูนี่เครื่องยนต์ดีนี่นะ อ่า
หืม
เต้นเต้น
เออ
จะให้ดูเองว่ามืออาชีพทำงานกันยังไง
หืมเออเออ
อือฮึ
โอ้เยี่ยมมาก
ขอบคุณเราทำดีที่สุดเลย
ขอบคุณ
พวกเจ้าควรได้รับรางวัล อาชา
ว้า
เออ
โอมาลึกกึกกึย
เออ
หืม
เออ
โอ้
เออเรากลับมาตัวโตแล้วอืม งำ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  โอ้ โอ้โอ้โหอืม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  อืม อืม ชีวิตดีจริงๆเลย เออเออ เออ เออ เออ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  เออวันอะไรกันเนี่ย เออเออเออ เออเออ และขั้นตอนสุดท้ายของการทดลอง เอ๊ะฉันจะเปลี่ยนโลก ฮ่าฮ่าฮ่า อืม อืมโอ้ว้าวมันได้ผล ดูกินได้นะเนี่ย ต้องเขียนเอาไว้ก่อน เฮ้เฮ้เฮ้ งำงำงำเออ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  อ่าเออเออ ฮะโอ้ไม่นะเพื่อนบ้านฉัน เขาอยู่ไหนเนี่ย มันเป็นความผิดของฉันฉันต้องช่วยเขาให้เร็วด้วย เออ
โอ้โอ้ย ฮะฮะ เออฉันฝันอยู่เลยเนี่ย แปลกจังแฮะโอ้ โอ้โอ เออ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  โอ้ไม่นะฉันติด เออเออเออ โอ้ย เอ้ย อืมแต่เดี๋ยวก่อนนะโอ้ อืม เออ เออสำเร็จไม่เคยรู้เลยฮะว่าสนามหญ้าหลังบ้านฉันโอ๊ย โอ้ยหืมเออ เออเด็กดีเด็กดีนะเออ เออ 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 เออ
ฮะอ่าฮะเฮ้
เฮ้ยเออ
โอ้โอ อ่าฮะ
อืมเพื่อนบ้านฉันอยู่ไหนเนี่ยเขาคงไม่เดินไปไหนไกลหรอกนะ
เออ
ดีขึ้นไหมเฮ้
ดีขึ้นแล้วขอบใจนะ
นั่นอะไรนะฮะ อ่าว่าแล้ว
แวะมาหาฉันได้ตลอดเลยนะ
ขอบใจเพื่อน
เย้เจอแล้ว
ฉันจะขอให้ลิซ่าทำอาหารที่คุณชอบให้ฮะเออ
อ่ามาดูกันว่าทำให้มันใหญ่ขึ้นหรือเปล่าพร้อมเตรียมอ่า ไปเลย
เออ ฮะฮะ อืมอ่า
ยี่มาก
ช่วยอะไรฉันหน่อยสิ
ไม่ไม่มีทางหรอก
เออ ผมจ่ายได้นะ
เออ เออ โอเค
อ่า
เออเออเออ
ทุกอย่างเสร็จแล้วในที่สุดฉันก็จะได้พักผ่อนสักที ว้าว
อมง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 อม
งอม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 อ่า
งอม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 
งอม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 